ต้อมสายหัวครัวอารมณ์ดีจ้า เมนู แกง หมูใส่ฟัก
หม้อใหญ่มาก เมื่อนี้ลูกๆทีมงานจะมากินข้าวบ้านสวนพี่น้องค่ะแม่ต้อมจัดให้นะคะหม้อใหญ่มาก ตอนเย็นเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวอีกใช่ไหมคะคุณยาย
ก๋วยเตี๋ยวปิ้งย่างก็มีด้วย
นี่พี่น้องโอ้ย
สวัสดีพี่น้องมานี่เมนู แกงบักฟัก ใส่หมู แกงกะทิ
หม
แกงูกะทิ แกงกะทิ หมูใส่บักฟัก
คือหมอใหญ่นะคะคุณยาย
ไอ้ลูกๆหลายคน
โอ้วันนี้คุณแม่ต้อมมาทำกับข้าวให้ทีมงานด้วย วันนี้มีการแสดงอยู่ที่บ้านสวนนะครับ
แกงกะทิน้ำละกะก๋วยเตี๋ยวก็มีได้เหมือนนี้พี่น้อง
เออเลิศเมาเด้
เตี๋ยวไก่ย่างลูกชิ้นย่างไก่
อย่างไก่นะคะ
ปิ้งย่างอ่ะปิ้งย่างหมูไก่นะ
ปิ้งย่าง โอ้ย คุณพี่น้องน่ากินมากอืม
ใส่ฟัก
นี่ นี่ ซึม แม่ต้อมนะคะ ไปตลาดกับเจ๊หญิงนะคะ
เฮ็ดข้าวเจ้าเนี่ยเฮ็ดข้าวเหนียวเนี่ยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหลายอย่างตรงนี้พี่น้อง
เมนูวันนี้นะคะกับข้าวหลายอย่างนะคะ มีก๋วยเตี๋ยว มีปิ้งย่าง มีไก่ย่างเห็นไหมแม่
ไก่ย่างก็มี ย่าง ก็จ้าบอก
แมนไก่ย่างพอลงนะคะ ไก่ย่างตะลงนะคะ พ่อของคุณต้าสาธุ เอฟ ซี เพิ่นเหมาลอยไหมพี่น้องค่ะอุ้ยมื้อแลงเจ้าสิกินนี่หยังแหน่ทั้งก๋วยเตี๋ยวเขาเอ่ยอะไรเอ่ยหลากหลายพี่น้องคะหลากหลายขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ จาก เอฟ ซี นะคะ ที่แบบว่ารักแล้วก็ support ทีมงานเรานะคะ เพราะว่าคืนนี้นะคะ เรามีกลุ่มปิดพี่น้องเขามีกลุ่มปิด มื้อนี้เขามาจัดอยู่ที่บ้านสวนคุณนิลุยนะคะ อยู่หน้าบ้านเจเย้าเขาจัดอยู่คัดหน้าคฤหาสน์เจเย้านะคะ บอกเลยว่านักร้องวันนี้ใครเป็นใคร รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน แม่รอบนี้พิเศษก็รอบอื่นเด้ นักร้องจับสลากร้องเพลงนะคือก้อยลีสามสิเดพอวีระพงษ์เจ้าขึ้นเบิ่งลีสามสิแต่งไปยังไหนเอา
เออ ได้ฟังเบิดสุแบบสุคน คณะส่วน
แมนก็คือโจทย์ก็คือนักร้องในเลยนกน้อยกะมามือแรงแม่นกน้อยกะมาแม่สิริพรกะมาตะกะแตนกะมามีหอดมนแค้นกะมา ไม่อันยิ่งย่องยอดบัวงามฮอตซี่ได้ไหมว่าคือบ่เอา
มีเบิดสุแบบ
นี่เบอร์ซูแบบพี่น้องค่ะ ก็รอติดตามในกลุ่มปิดนะคะเฝ้าซื้อบัตรซื้อตัวเฝ้าเขากลุ่มแล้วรองว่ามีอะไรดีๆสนุกสนานรอทุกท่านอยู่นะคะ แล้วก็พิเศษกว่านั้น ทีมน้องน้องๆแดนเซอร์นะคะ ก็มีโชว์ด้วยเขาก็แข่งโชว์เหมือนกันนะคะ รอติดตามนะพี่น้องเด้ออันนี้ก็ปิดฟ้าให้มันหอมซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะมาเปิดดูนะคะว่า จะหอมแค่ไหนนะจ๊ะ นี่
ต้อมสายหัวครัวอารมณ์ดีจ้า เมนู แกง หมูใส่ ฟัก
หม้อใหญ่มาก เมื่อนี้ลูกๆทีมงานจะมากินข้าวบ้านสวนพี่น้องค่ะแม่ต้อมจัดให้นะคะหม้อใหญ่มาก ตอนเย็นเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวอีกใช่ไหมคะคุณยาย
ก๋วยเตี๋ยวปิ้งย่างก็มีด้วย
นี่พี่น้องโอ้ย ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี นะคะสนับสนุนมาด้วย ปิ้งไก่ร้อยไม้แล้วก็บอสนะคะจัดเต็มให้ทีมงานค่ะอาหารเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็รอชมกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเร็วๆพี่น้องค่ะฟดบุบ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  หอมค่ะ
หมูขึ้นเที่ยงแล้วนี่
อันกินเที่ยงแรงเห็ดอีกก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่พี่น้อง
ต้อมสายหัวครัวอารมณ์ดีจ้าเมนู แกง หมูใส่ ฟัก
หม้อใหญ่มาก เมื่อนี้ลูกๆทีมงานจะมากินข้าวบ้านสวนพี่น้องค่ะแม่ต้อมจัดให้นะคะหม้อใหญ่มาก ตอนเย็นเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวอีกใช่ไหมคะคุณยาย
ก๋วยเตี๋ยวปิ้งย่างก็มีด้วย
นี่พี่น้องโอ้ย
สวัสดีพี่น้องมานี่เมนู แกงบักฟัก ใส่หมูแกงกะทิแกงกะทิแกงกะทิหมูใส่บักฟัก
บุ คือหมอใหญ่เลยค่ะคุณยาย
ไอ้ลูกลูกหลายคน
โอ้วันนี้คุณแม่ต้อมนะคะทำกับข้าวให้ทีมงานด้วยวันนี้มีการแสดงอยู่ที่บ้านสวนนะครับ
แกงกะทิน้ำละกะก๋วยเตี๋ยวก็มีได้เหมือนนี่พี่น้อง
เออเลิศเมาเด้
เตี๋ยวไก่ย่างลูกชิ้นย่างไก่
อย่างไก่นะคะ
ปิ้งย่างอ่ะปิ้งย่างหมูไก่นะ
ปิ้งย่าง โอ้ย คุณพี่น้องน่ากินมากอืม
ใส่ฟัก
นี่ นี่ ซึม แม่ต้อมนะคะไปตลาดกับเจ๊หญิงนะคะ
เฮ็ดข้าวเจ้าเนี่ยเฮ็ดข้าวเหนียวเนี่ยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนี่ย หลายอย่างตัวมันพี่น้อง
เมนูวันนี้นะคะกับข้าวหลายอย่างนะคะมีก๋วยเตี๋ยวมีปิ้งย่างมีไก่ย่างเห็นไหมแม่
ไก่ย่างก็มี ไก่ย่าง ก็
แมนไก่ย่างพอลงนะคะไก่ย่างตะลงนะคะพ่อของคุณตาสาธุ เอฟ ซี เพิ่นเหมาลอยไหมพี่น้องค่ะอู้ยมื้อแลงเจ้าสิกินนี่หยังแหน่ทั้งก๋วยเตี๋ยวเขาเอ่ยอะไรเอ่ยหลากหลายพี่น้องคะหลากหลายขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะจาก เอฟ ซี นะคะที่แบบว่ารักแล้วก็ support ทีมงานเรานะคะเพราะว่าคืนนี้นะคะเรามีกลุ่มปิดพี่น้องเขามีกลุ่มปิดมือนี้เขามาจัดอยู่ที่บ้านสวนคุณนิลุยนะคะอยู่หน้าบ้านเจเย้าเขาจัดอยู่ค่ะหน้าคฤหาสน์เจเย้านะคะ บอกเลยว่านักร้องวันนี้ใครเป็นใคร รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน แม่รอบนี้พิเศษก็รอบอื่นเด้ นักร้องจับสลากร้องเพลงนะคือก้อยลีสางสิเด้พอวีระพงษ์เจ้าขึ้นเบิ่งลีสามันสิแต่งไปยังไงเอา
เออ เดี๋ยวฟังเบิดสุแบบสุคน ขนาดส่วน
แมนก็คือโจทย์ก็คือนักร้องนี่เลยนกน้อยกับมามือแรงแม่นกน้อยกับมาแม่สิริพรกับมาตั๊กแตนกับมามีหอดมนแค้นกับมา ไม่อันยิ่งย่องยอดบัวงามฮอตซี่ได้ไหมว่าคือบ่เอา
เบิดสุแบบ
นี่เบอร์ซูแบบพี่น้องค่ะ ก็รอติดตามในกลุ่มปิดนะคะฝ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วฝ้าวเขากลุ่มรับรองว่ามีอะไรดีๆสนุกสนานรอทุกท่านอยู่นะคะ แล้วก็พิเศษกว่านั้น ทีมน้องน้องๆแดนเซอร์นะคะก็มีโชว์ด้วยเขาก็แข่งโชว์เหมือนกันนะคะ รอติดตามนะพี่น้องเด้ออันนี้ก็ปิดฟ้าให้มันหอมซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะมาเปิดดูนะคะว่า จะหอมแค่ไหนนะจ๊ะ อืม
ต้อมสายหัวครัวอารมณ์ดีจ้า เมนู แกง หมูใส่ ฟัก
หม้อใหญ่มาก เมื่อนี้ลูกทีมงานจะมากินข้าวบ้านสวนพี่น้องค่ะแม่ต้อมจัดให้นะคะหม้อใหญ่มาก ตอนเย็นเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวอีกใช่ไหมคะคุณยาย
ก๋วยเตี๋ยวปิ้งย่างข้าวหมูด้วย
นี่พี่น้องโอ้ย ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี นะคะสนับสนุนมาด้วย ปิ้งไก่ร้อยไม้แล้วก็บอสนะคะจัดเต็มให้ทีมงานค่ะอาหารเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็รอชมกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเร็วๆพี่น้องคะ ฟดบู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  หอมค่ะ
อยู่กินเที่ยงแล้วนี่
อันกินเที่ยงแรงเห็ดอีกก๋วยเตี๋ยวหมอใหญ่พี่น้อง ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็รอชมกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเร็วๆพี่น้องคะ ฟดบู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  หอมค่ะ
อยู่กินเที่ยงแล้วนี่
อันกินเที่ยงแรงเห็ดอีกก๋วยเตี๋ยวหมอใหญ่พี่น้อง